เพราะว่ามัน
นี่ครับ
เพราะมันฝูง
นั่งขึ้นมาครับ
เลย
นี่ครับเห็นบ่พี่น้องมาอีกแล้วครับแต้มหนึงอีกแล้วครับ นี่ครับ สดๆครับ
น้อย
สดครับสดสด
เงินร้อนเฮ็ดหัวลงหลายครับลงเจอพันพอ
นี่ครับท่านผู้ชมเข้ามารับชมช่องอ้ายศรีคนชอบหากินครับเมื่อนี้พาพี่น้องออกเรือ ตกปลาเนาะปลาทะเลพี่น้องปลาทะเล เรือนักท่องเที่ยว ไปฟังครับ บรรยากาศครับ วิวสวยๆไปน้ำครับพี่น้อง การครับ ครับเรือลำหนึ่ง ไปรอได้ไหมพี่น้อง เกาะเนาะครับ พี่น้องเขาก็มาถึงเอ่อจุดหมายนะครับ ที่เขาจะลงตกหมึกแล้วก็ตกเบ็ดนะครับ ลำนั้นคนก็รอได้หมึกคือกันครับพี่น้อง พูนครับอีกหมองลำนึง ลองเบิ่งว่าเขาสิมานบ่ครับมื้อนี้ พี่น้อง เรื่องทีมสมอครับ ครับบรรยากาศ งามแรงครับผม เดี๋ยวรอชมผลงานครับพี่น้องมาแล้วครับมาแล้วสองแต้มครับผลแต้มหนึ่งกำลังปลดอยู่พี่น้อง นี่ มามือนี้บ่บ่ผ่านครับผม นี่ครับใส่มานะครับบ่ได้ให้เบื้องตอนที่เอาขึ้นครับพี่น้อง นี่ครับสองแต้มนะครับ ไม่ได้ปลดเลยครับของผมสองแต้มเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับ
แพงเก็บเด้อป่า
พี่น้องส่วนมากยังมีแต่ป่านี่แหละครับก็มันบ่ใครเอามันเป็นป่าสโลงเนาะได้หลายอยู่กินดีอยู่ครับป่านี่ เดี๋ยวจะไปไม้ไหมครับ เบิ่งไปเบิ้งปลาหมึกครับ เริ่มเปิดไฟได้หมึกแล้วพี่น้อง จันกำลังขึ้นครับพี่น้อง ครับ ไปครับ ลำนั้น พี่น้องกำลังสาวครับถือว่ามาลุ้นกันครับหมึกครับโอ้นี่ครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวมาทายคุยกัน
นี่ครับ <laughs> มาแล้วครับ นี่แต้มสามแต้มสี่แล้วนะครับผม หมึกครับ แต่ว่าก็ อ่า นั่นครับช่วงนี้หมึกกำลังเขาครับพี่น้อง พูนครับพระเจ้ากันพากันใดอยู่ฝุ่นก็มีครับผมพูน มาแล้วครับ ครับพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับผม โอ้ ไอ้บ่ทันครับพี่น้อง ขึ้นมาอีกเตรียมหนึงนะครับ นี่นะมึกแล้วครับ กำลังเขาครับมึกกำลังเขาครับพี่น้องมึกกำลังเขาเอ้า มึกกำลังเขา ใส่โย่นะครับโย่ในการล่อครับ เปิดไฟครับ เสียงของมึกแล้วครับจึ๊บจึ๊บ ลุ้นน้ำกันนี้ครับเขาจะได้จากเตรียมแล้ว ครับให้ก่อนแล่สดๆครับปลาหมึกน้อง เนี่ยลองชิมมึงนะครับ แล่สดครับ ครับพี่น้องปลานี่เขาดีๆครับนี่ กันปลาอย่างบุ เขาดีครับปลานี่ ปลาสลงสเลงว่าซั่นครับนี่ <laughs> เขาดีครับผลตัวหนึ่ง แล้วปลาหมึกกับพ่อใดครับ
โอ้เบ็ดหลุดเฮ็ดจังไดวะ
ก็เขากันครับ นี่ครับได้ทั้งหมึกทั้งปลาแล้วพี่น้องมือนี้ มาแล้วมาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ
ปล่อยปล่อยจังหน่อย
น้องเกือบ
ปล่อยปล่อย
ปลาใหญ่ครับ
ใจเย็นใจเย็นต้องใจเย็น
นี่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 ขึ้นมาแล้วครับ นี่ผมก็ถือกันครับนี่
บ่มันต้องขาวเนี่ยเกาะน้ำ
ผมก็
ป่าใหญ่อ่ะป่าใหญ่นี่หันลูกน้องดังแอ๊ก
ถือครับ ปลาใหญ่เลยครับหลอกดังเลยขั้นนั้นครับคุณเพชรโกงเลยครับ
บ่ใช่เรา
โกงแล้วครับโกงแล้วของผมก็ถือกันครับ
ห่วงน้ำ อยู่
อ๋อ
อยู่เลยอยู่มาเลย
น้อง ถือแล้วครับ นี่ครับ
ตากพี่ หืม
กระซากวะ
ภาษาว่า
อ๋อสากกระซาก
ตาเลย
เนาะ เบิ้งตัวครับเบิ้งตัวครับ เบ็ดโกงแล้ว โอ้
เนี่ยสุดล่องมันเสนอ
รุนแล้ว โกงแล้วครับโกงแล้ว
เรียนบ่อนภาษาบ่
โอ้ ภาษาว่าคือส่งนั่นเถอะ
เอามาเอามากินเอาขึ้นแม่เบ็ดมันน่ะเอาเบ็ดมาให้กัน
นี่เบ็ดอยู่ใกล้ๆนี่ของผม
บ่สิมาพันกันสิมาพันกัน
มาพันมาพันอยู่หางเรือสิผมอยู่หางเรือผมอยู่หางเรือ นี่ตัวใหญ่ครับตัวนี้พี่น้อง นี่ครับกำลังขึ้นมาครับนี่ครับ โกงเลยครับพี่น้องโอ้นี่เขาขุนโกงแล้วคุณเลยครับ นี่
เห็นแล้วก็เมื่อย
นี่ครับ
อัดขึ้นไหม
ขึ้นมาเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวกับโพครับเดี๋ยวกับโพ
โอ้มันป่าสากน้องป่าสากขึ้นแล้วว่าแม่น
อืออือ
อืม ในป่ามา
มันภาษาแล้ว
ในป่ามา
นี่ นี่ครับ
ปลาสมอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว เขากวางเรือครับพี่น้องเขากวางเรือ โอ้นี่สายเบ็ดของพี่น้องแต่รุ่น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  หายครับ โอ้ครับบางขั้นเบ็ดโกงเลยครับ โกงอืมอืม ขึ้นมาครับยังไม่ขึ้นครับยังไม่ขึ้น เอาขึ้นมาแล้ว
ดี
ขึ้นมาแล้วครับโอ้ไงเลยครับพี่น้อง
ห้าโล
โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับโอ้โห นี่ไม่ธรรมดาครับ
นี่ อย่าได้ขาดเดี๋ยว
มี มีแล้วครับห้าหกโลพี่น้อง โอ้ พูดนะครับ
เดี๋ยว
พี่น้องเอ้ย มันตัวน้อยครับโอ้ยมา สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดเลยครับสุดยอดครับ
แต่ก็บางนั้นเต็มเรือยังวะลงเลย
ครับโมเมนต์น้อยครับโมเมนต์น้อยครับพระเอกในงานนี้ครับพี่น้องแล้วรอลุ้นรอชมกันอีกต่อไปครับว่าเขาสิได้
ร้อนนี่เลย
ตัวใหญ่
เรือ
กว่านี้บ่ครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด
เพราะว่ามัน
นี่ครับ
เพราะว่ามันฝูงกินเลย
นั่งขึ้นมาครับ นี่ครับเห็นบ่พี่น้องมาอีกแล้วครับแต้มนึงอีกแล้วครับ นี่ครับ
เรือเลย
สดสดครับ
หน่อย เดี๋ยว
สดครับสดสด
เงินไปร้อนเหี่ยหัวต้องหลายขั้นต้องเจอขั้นเพราะ
พี่น้องมาอีกแต้มนึงครับปลาสากครับผม ปลาสากครับปลาสาก หายไปท่านครับพี่น้องเป็นปลาสากครับผม โอ้ครับสมควรครับตัวใหญ่สมควรครับผม ผมมือเกิดได้บ่ได้ถ่ายหลายฉากพี่น้องเลย <laughs> เอา ครับมันหมานครับ พากันใดอยู่นะครับพี่น้องรอบๆลำหนึ่งครับ อู้อยู่ไกลๆพุ่นครับแล้วก็อยู่นี่ ไกลเท่านี้ครับ
อยากกินเนื้อเป็นตัวเลย
นี่ครับพี่น้องย่ำเศร้าครับผม สวัสดีย่ำเศร้าครับ
หวาน
<laughs> มาตั้งแต่มื้อวานนี่พี่น้องจนฮอดเช้าครับ
เอาผลลูก
เออ เดี๋ยวเอ่อ ถ้าเบิ่งผลงานเนาะครับเนาะ ในการตกปลาแล้วก็หมึกครับหมึกไม่ค่อยได้ปานใดครับผม ส่วนมากจะเป็นปลาเนาะปลาสากแล้วก็ปลานั่นนะครับ ปลาสลงเนาะครับ ที่ได้ได้ได้มากครับ
นี่ฝึกไทยเดี๋ยวไป
ได้กับปลาสากความครับเดี๋ยวขึ้นฟังค่อยรับชมผลงานน้ำกันครับว่าเขาสิได้หน่อยได้หลายเนาะ ในการตกปลาทะเล มือนี้ครับ
มันก็ถ่ายตกปลา
นี่ก็เป็นผลงานครับผมผลงานครับ ปลาสากปลา ปลานั่นครับปลาม่าครับผลว่าปลาม่าครับ ครับผลงานครับ สำหรับคลิปนี้คือกล่าวเข้ามาสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ